มาเด้อสจ ปิ้งปลา
เมียมักเมียมักใจใจอ่ะ ปลาขาวเมียมัก
แซ่บเลยว่ะ
โอ้ห่วงดอก
อืม
อ่ะ ลูกแบบ
กินข้าวไหม เดี๋ยวมา มา เหรอ นั่งเนี่ย มา
อ่านั่ง
กินปลาไหม กินไหม
คือกันนี่
มา
ไม่ได้ปิ้งปลาคอให้เนาะ
ข้าวเหนียวกินเป็นป่ะ
เป็นหิวข้าว
อ่ะ อ่ะ
กินเป็นบ่ล่ะข้าวเหนียว
เดี๋ยวปลา เอาตรงไหนดี มันยังไม่มีก้าง อ่ะ นี่นะ
<laughs> ลุงหมวด
นี่นะนี่
เลี้ยงลูก <laughs> ไปคลิปไปนะเลี้ยงลูก
อ่ะ
<laughs> เลี้ยงลูกแปด
เลี้ยงลูก
น้องลูกแปด
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก กินเลยลูกนี่เอาตรงนี้นี่พ่อทำให้แล้วนะ อ่ะนี่
พอดีใบสมผัก
อ่ะ
ขั้นมือขึ้น
มีก้างไหมดูด้วยนะ
นี่ก็ โหเรื่องของหาเนาะบัดนี้เนาะ เมื่อกี้เขามาหาพอ
ก้างไหม
หามันมาเขา
อืม
นี่เขาแบกเรือไปนะ
ส้มตำนี่กินป่ะ
นะเนาะ
นั่งลง อืม เออฮะ
เอาอย่ามา
อืม อร่อยไหม
เอาไปเลี้ยง
อ๋อ
เมียบอกว่าเอ้ ขอผู้หมวดเลี้ยงเลยอยากหาตัวนะเอาเงินมา
อืม
ขอกกันนะเห็นขอกของไทยลง
งั้นเอาไปเลี้ยงไว้หันได้ลูก อันนี้นะ
อร่อย
นะ เอาอันนี้
เอาน้ำปลาปะ
เดี๋ยวน้ำปลา เดี๋ยวจิ้มกับน้ำปลา จิ้มน้ำปลาแล้วอร่อย เป็นไง อ่ะก้างเหรอลูก ก้างวะ
เอาจิ้มนี่
อืม อืม หมดยัง